สวัสดีค่ะ ป่านนะคะจาก Gracia Design Studio ค่ะ วันนี้นะคะป่านจะพาทุกคนมาชมผลงานการออกแบบและตกแต่งภายในคาเฟ่ของกาเซียกันนะคะ และตอนนี้นะคะป่านอยู่ที่เซนคิดเวลคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านบ่อน้ำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะ ตกแต่งไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในซูเปอร์สโตร์หรือว่าบ่อน้ำซูเปอร์สโตร์นั่นเอง จะตกแต่งและออกแบบยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ก็เข้ามาภายในร้านแล้วนะคะ สไตล์การตกแต่งที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ colonial นะคะ เป็นแนวศิลปะแบบตะวันตกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในการออกแบบนะคะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวอาคารทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเนี่ย สถาปนิกของเรานะคะ ออกแบบโดยผสมผสานความ modern เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อความทันสมัยแล้วก็เข้าถึงง่ายนั่นเองนะคะ และวัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นเหล็ก เป็นตัวเหล็กดัดอิตาลีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะ ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็จะ built-in ขึ้นมาใหม่นะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยเหล็กดัดอิตาลีเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะ top ด้วยหินสีขาวแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนด้านบนนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยโคมไฟทรงกระบอกสีดำนะคะ ฝ้าตกแต่งเนี่ยก็จะปิดด้วยอะคริลิกสีขาว แต่งปิดหน้าด้วยเหล็กดัดอิตาลีนั่นเองนะคะ เวลาเปิดไฟเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมาเลย และในส่วนของผนังหลังเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะกรุผนังตกแต่งเป็นดีไซน์ทรงโค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่งด้วยกระเบื้องโมเสสนั่นเองนะคะ ส่วนตัวโลโก้ของร้านเนี่ยก็จะประดับด้วยหัวสิงโตแบบนี้เลย มีความโดดเด่นสะดุดตาเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของร้านนะคะ ก็คือบันไดวนตัวนี้เลยนะคะ บันไดตัวนี้นะคะก็จะเป็นบันไดเหล็กนะคะ ซึ่งใช้เป็นเหล็กดัดอิตาลีเหมือนกันนะคะ ทางเราเนี่ยได้มีการดีไซน์แล้วก็สั่งทำขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ออกแบบให้มีความประณีตสวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของร้านแล้วก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เดิมทีเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนโล่งๆนะคะ เป็นตัวเพดานสูงเลย แต่ว่าเราเนี่ยได้มีการต่อเติมตัวชั้นลอยเนี่ยขึ้นมาใหม่นะคะ โดยมีความแข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ดีไซน์เนี่ยออกแบบให้สมมาตรรับกับตัวอาคารนะคะ ในส่วนของรั้วนะคะ แล้วก็ตัวเหล็กดัดที่ใช้ตกแต่งเนี่ยก็จะออกแบบและสั่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นเหล็กดัดอิตาลีนั่นเอง เช่นเดียวกับตัวบันไดค่ะ และเมื่อถึงโซนสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นโซนไฮไลท์ของชั้น 2 เลยนะคะ แล้วจะพามาดูงานตกแต่งโซนนี้นะคะ บริเวณผนังเนี่ยเราก็จะกรุผนังตกแต่งเป็นดีไซน์ซุ้มโค้งนะคะ แต่งด้วยลามิเนตลายหินอ่อน แล้วก็อลูมิเนียมสีทองนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่นั่งเนี่ยเรา built-in ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เหมาะสำหรับถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสถาปนิกของเราเนี่ยออกแบบและดีไซน์การตกแต่งนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในสวนดอกไม้ริมบ่อน้ำตามคอนเซปต์ของร้านเลยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานการออกแบบและตกแต่งภายในคาเฟ่ที่ปานพามาชมวันนี้ ซึ่งงานออกแบบครั้งนี้เนี่ยเราออกแบบตามสไตล์ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะ พร้อมกับดีไซน์การตกแต่งและต่อเติมให้เข้ากับตัวอาคารเดิมได้อย่างลงตัวเลยด้วย ก็เลยได้เป็นคาเฟ่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หากชื่นชอบผลงานของเรานะคะ สามารถกดติดตามเราได้ที่ Facebook Gracia Interior Studio นะคะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปชมงานออกแบบและตกแต่งที่ไหนอีก รอรับชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ